วางอววุดแล้วก็ยกมือเยยืนขึ้นแต้นในกับเพรเิเสียงเพลงดังตอดอรเดอเข้ามาจึ๊บจึบเตอร์ดอร์เดอรตอรน้ำนงองมันกบของวานกรือป่าเป้าจะไม่คตรด้อยากไปทะเลต้องไปบางแสนถ้าอยากเป็นแฟนต้องมาหาเรา คาคลีนลเธอแม่งจะกระชี้จัดตัวเธองอนช่ออยากจะบีดดักเอวเธอไล่กับปีศาจไม่พอติดคุกติดตลา,ทาลยทำอะไรก็ได้เธออยู่ในครับเดี๋ยวคอยเป็นคนดีตอนอยู่ในวัดเต้นอยู่ในความจนเป็นไทนัดชนแบงให้เหมือนไม่ต้องกู้ตาพังวางอาวุธแล้วก็ยกมือเ<ห>ยือนึ้นเต้นในกระพริบเสียงเพลงดังเต้ดดดเข้ามาจุบจุบเต้ดดด กันทีสุดไม่ว่าคิดเลยว่าพูดไม่หยุดพูจะโยกเฮ้ยพวกมึงหยุดอยากดูเธอเด้งเธอต้องเต้นเฮ้ย hey, อยากดูเธอเด้งเธอต้องเต้นเฮ้ยเอาให้สนานเอาเงินมาผ่านคอยเอาของเธอกับเราเข้ามาประสานฝันใหญ่แมงโมบินเขาา้าปากลุกขึ้นเต้นให้เป้าขาดหมดเวลาเศร้าเราเข้าปากถึงเวลาองค์ลงตรงเขาฉากสบันิดโวกหน่อย กระชับม like ีด hey. พังนี inhos, athletes, ่จะโจดบ่อยถ้ามึงไม่เต้นนี่มันโคตรกลอยพากูไปอ้วกที่จะโคกหน่อยวางอาวุธแล้วยกมือเฮ้ยืดนแข้นเต้นนีกับพรเพิรเสียงเพลงดังตืดดืดดืเข้ามาจึ๊บจึ๊บตือดือดือ ถ้ามึงไม่ได้สียที่สนุเฟรีนถ้อคลับมึยังไม่ไปเด็กกูจะปิดเองชิอันไหนมันนากากันหัวกู or e a d a d e s t d e c u w lit that s h ติดเตี้วไม่ถนัดถนัดแต่ติดแต่ละลิลิตติดชิเขาบอกวารเปล่าเอกูเป็นหรือเปล่านี่ไอ่สิ่งขาไม่มีแต่จ้าละเธอรคเ Got a weed a n t got a c o มึงด it real เจ้ากูิ low มาชที่ริมันก็อาจจะโอ้มาช่ที่รมันก็